ปรุงมาแล้ว ปรุงมาแล้ว ราดน้ำซุปลงไปเลย นี่ ฉ่ำๆ เยอะๆ นี่ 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 ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง RPK อีกเช่นเดิม วันนี้ก็ได้เป็นเตี๋ยวไก่ครับ เตี๋ยวไก่ อ่ะ เริ่มแรกก็ลุยกันเลยพี่น้อง โอ้ แกะออกจากน้ำก่อน นี่วิธีรัดก๋วยเตี๋ยวมา เขารัดมาดีมาก ถ้าดึงออกปุ๊บ มันจะ เห็นไหม มันจะรัด ก็ปรุงมาแล้วนะครับ ปรุงมาแล้ว ปรุงมาแล้ว ใส่ลงไป อื้อหือ ชมดู นี่ อะไรนี่ เยอะอยู่นะนี่ 50 บาทไม่ได้น้อยนะนี่ น้ำซุปนี่สีสันน่ากินมาก แบบนัวๆ เลยท่านผู้ชม ราดน้ำซุปลงไปเลย นี่ ฉ่ำๆ เยอะๆ นี่ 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 อื้อหือ แล้ว อื้อหือ มา เริ่มคนกันเลยครับ เริ่มมนุษย์เริ่มคนไปเลย 50 บาท ยังไงล่ะ เต็มจาน เต็มผาถาดเลยล่ะ รู้จักผาถาดไหม เต็มถาด เต็มถาด ลองเลือด นี่ ดูด้วย ปรุงมาพอดีเลย เรากินแต่ตัว อื้อหือ อื้อหือ น้ำซุปนี่เข้มข้นมาก ไก่ไม่ใช่ชิ้นเล็กนะ ชิ้นใหญ่อยู่นะ ดู ชิ้นเล็กๆ นะ จะมีข้อไก่ ข้อไก่ กินได้ทั้งหมดอ่ะ แบบนัว อื้อหือ ไม่ใช่เล็กนะ ใหญ่อยู่นะชิ้นไก่